การเข้าไป ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้เล่นจำนวนเงิน เส้นทางของเงินอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยเมื่อเข้ามาสู่ระบบแล้วเนี่ยเราคาดว่าการพนันออนไลน์ต่างๆในต่างประเทศจะลดลงนะครับและเข้าสู่ระบบต่างๆได้ได้ผสมภาษีต่างๆมาพัฒนาประเทศต่อ
คือเราจะมีการจัดเก็บฐานข้อมูลนะครับทั้งผู้เข้าไปเล่นนะครับจะมีการจำกัดทุกอย่าง ตรงนี้มันทำให้เราสามารถที่จะควบคุมนะครับผู้เล่นผู้จัดให้มีการเล่น
ในเรื่องของการเปิดคาสิโนใช่ไหมครับ นโยบายของรัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะ ให้ควบคุมในเรื่องของการพนันอย่างเป็นรูปธรรมไอ้การที่เราเราปล่อยให้การพนันออนไลน์เนี่ย เกิดขึ้นตามตะเข็บชายแดนของของประเทศไทย มันมันก่อให้เกิดอาชญากรรมต่างๆตามมานะครับเราจะเห็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ที่กระจายอยู่แถวแถวตะเข็บชายแดนไม่ว่าจะเป็นเมียนมากัมพูเดียหรือว่าประเทศลาวต่างๆนั้นเนี่ยมันมีการผสมผสานกันระหว่าง การพนันออนไลน์กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รวมกันครับณขณะนี้มันมันมันขลุกขลิกมันรวมกันไปหมดรวมทั้งยาเสพติดก็เข้าไปรวมกันทั้งหมดละเป็นกลุ่มแก๊งพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นนโยบายรัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะดึงออกมาว่า ในเรื่องของการพนันเนี่ย เราเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าทั่วทั่วโลกเขามี เอามาทำให้ถูกต้องซะว่าใครจะเล่นการพนันในประเทศไทยนั้นจะต้องมีการตรวจสอบทั้ง การเข้าไป ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้เล่นจำนวนเงิน เส้นทางของเงินอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยเมื่อเข้ามาสู่ระบบแล้วเนี่ยเราคาดว่าการพนันออนไลน์ต่างๆในต่างประเทศจะลดลงนะครับและเข้าสู่ระบบต่างๆได้ได้ผสมภาษีต่างๆมาพัฒนาประเทศต่อนะครับ เอ่อเราเรายังมองว่าเป็นส่วนดีนะครับณขณะนี้ นะครับ
ในปัจจุบันเนี่ยครับในเรื่องของเว็บพนันออนไลน์ที่ทางเรายังพอมีข้อมูลครับว่ามีทั้งหมดอยู่เอ่อเปิดทั้งหมดกี่แอปพลิเคชันที่มีการเปิดอยู่ณตอนนี้ครับพอทราบไหมครับ
คือคือณขณะนี้เว็บพนันต่างๆเนี่ยอยู่อยู่ในอยู่ในสายตาของของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเอ่อเขาจะใช้วิธีในการเปิดเปิดเว็บที่ต่างประเทศเป็นหลักอย่างเช่นใช้เซิร์ฟเวอร์ของอเมริกาใช้เซิร์ฟเวอร์ของแคนาดาอะไรต่างๆโอกาสที่เราจะไปปิดต่างประเทศอย่างนั้นมันปิดไม่ได้แต่เราใช้พยายามวิธีปิดก็คือปิดช่องทางเพื่อไม่ให้ประชาชนเข้าไปเล่นเว็บการพนันเหล่านั้น นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการที่เว็บการพนันนั้นไปอยู่ตามตะเข็บชายแดนนอกประเทศในประเทศเนี่ยเรากวาดไปหมดละ แต่พอไปอยู่นอกประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศนะครับการที่จะส่งกำลังของตำรวจ เข้าไปจับกุมในต่างประเทศเนี่ยย่อมกระทำไม่ได้นะครับ ตอนนี้คงจะต้องเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยครับ
คือเราจะมีการจัดเก็บฐานข้อมูลนะครับทั้งผู้เข้าไปเล่นนะครับจะมีการจำกัดทุกอย่าง ตรงนี้มันทำให้เราสามารถที่จะควบคุมนะครับผู้เล่นประเด็นที่หนึ่งนะครับสองผู้จัดที่มีการเล่นนะครับเราก็สามารถควบคุมได้เช่นกันนะครับทีนี้เราก็จะมาบริหารจัดการข้อมูลต่างๆได้ง่ายขึ้นเป็นรูปธรรมขึ้นนะครับปัจจุบันอย่างที่ทางสื่อมวลชนถามว่ามีจำนวนเท่าไหร่เนี่ยเคยมีสถาบันนะครับการศึกษามหาวิทยาลัยหนึ่งก็มีการ ทำตัวเลขมานะครับซึ่งตอนนี้เราก็ตอบไม่ได้ว่าเป็นไงเพราะว่ามันต้องเรียนว่าปัจจุบันมันทำได้ง่ายหมายความว่าไปจดทะเบียนเว็บไซต์นะครับทำ gateway ในเรื่องการช่องทางการจ่ายเงินต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ทางบช.สอทเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นนะครับเรากวดขันจับกุมอย่างเข้มข้นนะครับท่านผู้จัดการแถลงข่าวเป็นรายวันเลยเรื่องในเรื่องเว็บพนันแล้วก็ให้ทุกสอทนะครับทุกกองบังคับการเนี่ยมีเป้าหมายมีผลแล้วก็มานำเสนอมาจับกุมแล้วก็แถลงข่าวนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะทำควบคู่ไปหากว่ามีการนำขึ้นมาบนดินจริงนะครับในส่วนที่ยังทำผิดเราก็จะเพิ่มความเข้มข้นในการจับนะครับในส่วนที่อยู่ในระบบอยู่ในกติกาตามในอนาคตนะครับตามกฎร่างกฎหมายที่จะที่มีการพิจารณาเนี่ยตรงนี้เราก็จะควบคุมได้ทั้งสองมิติทั้งในส่วนที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมายครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ